สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาที่สนามนะครับ อยากจะมาแนะนำ Tempurture sensor ของ mikado นะครับ ซึ่งก็ สำหรับใส่ฮอน้ำมัน แต่จริงๆก็มันก็ใส่ได้ สำหรับวัดอุณหภูมิแบบ real time ได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งหน่อยนะครับ อันนี้ผมติดแบบ เร่งด่วนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถูกจุดหรือไม่ถูกจุดนะฮะ เพราะว่าไปศึกษาดูพยายามไปหาดูแล้วมันก็ไม่เจอนะครับ จุดที่วัดอุณหภูมินะครับ คือปลายมันที่เป็นสีใสๆนะครับ ผมจะยัดเข้าร่องพอดีแล้วก็ใช้อีพ็อกซี่พอกตรงสายไว้ ตรงหัวเนี่ยต้องให้มันชนกับ sink นะครับ ให้มันชนกับจุดที่เราต้องการวัดอุณหภูมิ ในที่นี้ผมก็เอาสะดวกเอาง่าย ผมเอาตรงนี้แหละนะฮะมันง่ายดีนะครับ ก็เดินสายนะครับ ก็จะมีสายเดินมาเสียบที่ช่อง telemetry 1นะครับ ช่อง1นะครับ อันนี้ต้องเสียบช่อง1นะ ช่อง1คือช่องที่อยู่ฝั่งสาย servo เสียบเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิธีการดูวิธีการทำงานของมันคร่าวๆ นะครับ แท็กเธอหน่อย เสียบเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่อง สตาร์เตอร์ตัวปลั๊ก เดี๋ยวมาลองให้แท็ก มันอุณหภูมิจะขึ้น real time นะครับ เบื้องต้นนะครับ ที่หน้าจอนะครับเราอันนี้เราต้องโหลดแอปมานะครับ โหลดแอปTempurture sensor มานะครับ แล้วก็ มันจะมีที่ให้เรา set up ได้อยู่ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ external อันนี้ผมให้เตือนที่140นะครับ คืออุณหภูมินะฮะให้เตือนที่140นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราตั้งให้ อย่างนี้นะครับ ตั้งให้มีเสียง ด้วยนะครับ แล้วก็ สั่นด้วยนะครับ อันนี้เราตั้งไว้อย่างนี้ถ้าเดี๋ยวนะ ครับคือเราจะ off ก็ได้คือมันก็จะเห็นแต่ real time อย่างเดียว เวลามันอุณหภูมิถึงมันก็ไม่เตือนนะฮะ จะเอาโทนเอาไว้เอาทั้งเตือนทั้งพูดด้วยด่าด้วยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับปุ๊บนะฮะโอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้อ่ะแท็ก สตาร์ทครับ ตัดก่อนก็ได้หน่อยตรงนี้ อะไรเนี่ยตัดขึ้นมาแล้วค่อยให้มันให้แล้วค่อย เดี๋ยวเงี้ยสะกิดดากแล้วค่อยยกขึ้นมาค่อยยกรีโมทขึ้นมาให้ดูแท็กเล่นไปก่อนให้อุณหภูมิมัน ในกรณีอย่างนี้นะในกรณีอย่างนี้นะครับ คือถ้าดูอุณหภูมิ real time เนี่ยจะเครื่องยนต์จะอยู่
Motor on.
จะออกหนาไปนิดนึงนะครับ คือเครื่องยนต์ เท่าที่ผม ขอความรู้จากผู้รู้มานะครับเขาบอกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ130 140อะไรประมาณนี้ ในขณะใช้งานนะครับ ถ้าอย่างนี้คือเล่นไปแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันหนา เราก็ไปสามารถที่จะ lean เข้าไปได้อีกหน่อยนะครับลอง เข้าไปสองแก๊กนะ ค่อยๆไป เราจะเห็นว่าอุณหภูมิตอนนี้ เมื่อกี้ผมลีนเข้าไปอีกหน่อยนะครับ ก็ อุณหภูมิก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเล่นกัน แล้วก็ ตัวฮอเป็นไงครับแท็ก
ดีครับแต่ว่าคือถ้า lean เราจะรู้ได้เลย ถ้าเหมือนว่าถ้าเราจับอาการฮอไม่ถูกเนี่ย เราก็จะยัดจนเหมือนมันเค้นเครื่องไปครับ
ครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดมันลีน ถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้มันก็เตือนที่รีโมท คนเล่นก็ ต้องผ่อน
ใช่ครับ เราได้รู้ว่าตอนนี้เครื่องยนต์มันทำงานหนัก ก็เปลี่ยนท่าเล่นครับ
ครับ ในมุมมองของผมนะฮะในมุมมองของผมที่เป็น ไม่เก่งเครื่องยนต์ฟังยากฟังไม่ คือไม่เข้าใจภาษาเครื่องยนต์นะฮะ คือบางที เรื่องเขาบอกเสียงแห้งเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะไม่ชำนาญขนาดนั้นมันแต่พอมีตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีคือผมสามารถที่จะ รู้ว่าควรจะไขเข้าหรือควรจะไขออกนะครับจากการดูอุณหภูมิเครื่องยนต์นะฮะ คือถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินไปเราก็ต้องหมุนออกให้น้ำมันเข้ามากขึ้นซึ่งมันเป็นหลักทั่วไปอยู่แล้วทีนี้ไอเราก็ ไม่ ฟังเสียงเครื่องไม่เข้าใจเราก็ต้องดูอุณหภูมิเป็นหลักนะครับเพราะนั้นผมว่ามันเหมาะมากสำหรับ มือใหม่ที่อยากเล่นเครื่องยนต์นะฮะบางทีเขาติดขัดว่าเล่นเครื่องยนต์แล้วจูนไม่เป็นอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยครับถ้ามี sensor ตัวนี้เนี่ยมันก็ง่ายแล้วครับทำให้ทำง่ายขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมาถามแท็กหน่อยแท็ก ข้อดี ถ้า เวลาบิน
ข้อดี ผมว่าข้อดีก็คือถ้าอย่างผมเนี่ยฟังเครื่องแบบไม่ค่อยขาดเท่าไหร่แต่ถ้ามีอุณหภูมิเนี่ยมาช่วยเตือนอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เออแสดงว่าที่เรารู้สึกว่ามันไม่มันร้อนเนี่ยคือมันร้อนจริงๆเพราะมันเตือนมาที่รีโมทเลย
นี่โหลด
ครับ
ก็
ผมว่าเป็นฟังก์ชัน
จังหวะที่มันโหลดมันอะไรที่มัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมน่าจะมีประโยชน์
ตอนโหลดอ่ะคือจะเห็นชัดเลยว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นไปก่อนเสียงอ่ะก่อนอาการฮอมันจะออกครับ
เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนท่าหรือว่า
ใช่ครับ
ออกจากท่านี้ได้นะครับ
ออกพักเครื่องเลย
โอเคขอบคุณครับหามาลองใช้ดูขอบคุณแท็กมากครับ
ขอบคุณครับ